โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ก็อยู่กับผมนะครับคุณก้องทีวีนะครับ ก็อยู่กับเกม WarZ กับเซิร์ฟ GalaxyZ นะครับ ก็วันนี้ผมมีโปรเจกต์อยากจะเอาลูกซองเนี่ย ลูกซองที่ผมฟาร์มได้มามายิงบอสดูนะครับ โอเค ก็ลูกซอง damage แปดสิบ นะครับ ก็พอพอๆกับอ่าลูกซองอ่าเติม ห้าสิบ นะครับ โอเค ผมคิดว่ามันแรงนะ <laughs> โอเค ไม่ให้เสียเวลานะ ผมไม่รู้ว่าขีดขีดอยู่ตรงไหน มันรวมกันนะ ผมอยากดูว่ามันยิงกี่นัดตายนะทำไงดีวะ เดี๋ยวผมยิงยิงยิงไปก่อนแล้วกัน โอ้แหลก อ่า ไม่ใช่ลูกซองควงเลยถ้าควงนี่เท่มากเลย แล้วก็แรงอยู่แรงแรงมากแรงมาก ได้ของแรงด้วยครับ โอ้ยแรงจริงแรงจริง ไม่ธรรมดาเว้ย อ่าถ้าเอาไปเอาไป พี พี นี่สุดยอดมากเลยอะ เก็บก่อนเก็บก่อน เมื่อกี้เห็นอะไรวะ ปืนอะไร ตัวในซามูไร อ่าตัวนี้ละกันทดสอบนะครับ หนึ่งนัด โอ้ย นัดเดียวแตกเลยเหรอ โอ้โห เจ๋งว่ะ แรงว่ะ ทำไมต้องมารวมตรงนี้ด้วย เก็บลำบาก มันยิงเร็วนะ แต่ผมยิงช้า ผมอยากดูไง โอเค เก็บไปด้วยนะ ผมมีของเล่น เพิ่งสมัครใหม่ ที่จริงผมมีดูดไว มันดูดไว มันมี skill ดูดไวแหละ แต่ผมลืมอัพมา โอ้ รวดเร็ว เร็ว เร็วกว่า เร็วกว่าปืนพกฟาร์ม เอ้ย ปืนกลฟาร์มอีก ใครบ้าจะเอาปืนพกไปฟาร์ม น่าสนนะ น่าสนใจแบบทำโปรเจกต์แปลกๆ เอาปืนแปลกๆไปฟาร์มนะ <laughs> เออ กูจะเอาปืนพกไปฟาร์มบอส เฮ้ย กล่องอะไรเนี่ย กล่องบล็อกเลเวลสองนะครับ ไอ้อยากดูใช่ปะล่ะ ไม่ให้ดูหรอก มันต้องยิงตรงกลางท้องๆนะ ยิงข้างๆไม่ไม่เป็นไร มันแบบมันไม่ตายอ่ะ แต่มันก็ตายแหละ แต่นัดเดียวไม่ตาย เออพูดอะไรของกูวะเนี่ย ก็คือสองนัดอ่ะ เออ แต่ถ้ายิงตรงท้องนี่นัดเดียวเลย ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ เอาแม็กมาตั้งห้าสิบแม็ก โอ้ยเยอะเกิน แหลก นะครับ มีแปดนัดนะ ทำใจนะ ไกลๆนี่มันยิง มัน มันไม่แรงนะ เหมือนลูกศูนย์กระจายนะ เออ เฮ้ย บินได้ ผมชอบว่ะ ผมผมเริ่มติดใจปืนนี้แหละ นี่คืออะไรเกนจิ นะครับ ไอ้กล่องนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปกล่องเปิดกล่องต่างหากนะ ที่ผมเก็บไว้นะ โอ้ยกล่องแดงกล่องแดง กล่องบล็อกเลเวลสามว่ะ เอ๊ะเท่มีกล่องเลเวลสามด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวได้ดูแน่ เดี๋ยวรอผมแบบเปิดได้เยอะก่อน เฮ้ย รอเก็บได้เยอะก่อน จะได้เปิดแบบทีเดียวนะ ทำเป็นคลิปเลยนะ จะได้อีกคลิปหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้มันมันน่าจะ drop ยาก แหละนะ โอ้ ไฟเหรอ โอ้ยเยอะเกินอ่ะ มันดีมันดี โอ้ยยิงที่กระจายเลย <laughs> โกโก้คัน เก็บแป๊บหนึ่ง ของแรเพียบเลยเซิร์ฟนี้นะครับ เอ้ยเมื่อกี้อะไรวะ มันยิงช้าเพราะว่ามันแหลกๆ มันเริ่มแหลกแล้วนะ ผมของมันเยอะไง แล้วผมของผมมันก็ไม่ดีด้วย ผมเล่นในโน้ตบุ๊ก ปัง โอ้ยยิงตัวก็ตาย หรือว่า ปัง โอ้ย แรงจัด สัมผัสได้ มันยิงไม่ตายวะ เฮ้ย เอ้ย ชอบชอบชอบ โอเค เอามิน โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพอแล้ว พอเริ่มพอใจแล้ว มันดี มันดี ผมชอบ ชอบว่ะ ชอบว่ะ เอ้ย คุ้มมากอ่ะ ประมาณแปด แปดนัดก็ยิงบอสได้แปดตัว แล้วก็ถูกมากด้วย แม็กหนึ่งสี่ร้อยบาทเอง สี่ร้อยดอลลาร์ เออ ถูก ไม่เปลือง จี ซี ด้วย มีสไนป์ โอเค อีกรอบ อีก เอาไอ้พวกนี้พอแล้ว ปีกอะไรน่ะ เจ๋งอะสวยดี ปีกอะไรวะ เซตฟาร์ม ขอใส่หน่อยดิ โอ้ยโคตรบังเลย นี่ดีกว่า นี้มันไม่บังนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ผมก็พอใจแล้ว ผมอยากรู้เฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวโอกาสมาทำคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอยาก หรือใครอยากแบบให้เอาปืนอะไรไปฟาร์มบอส แบบปืนแปลกๆไปฟาร์มบอสก็บอกได้นะ ผมจะทำให้นะครับ ถ้ามันไม่เกินไป <laughs> เออ โอเคครับ บ๊ายบายครับ โชคดีครับผม